ฮ่า วันนี้ทำการบ้านดีกว่า
ครั้งแรกที่ผมขึ้นมาแม่สอดพี่เอ็มพามานอนแถวนี้แหละข้างทาง
เอ้ยลบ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 
ตั้งแต่ข้ามสะพานเก่าครับ
เอ้ย เขียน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 
สมัยก่อนนะ คิดถึงจังเลยพี่เอ็ม
ฮ่าทำไม ทำไมตอนนี้
เขา
ทำไมตอนนี้การบ้านเยอะจังแฮะ
พานั่งติดรถมาแม่สอด
ฮึ ไม่เป็นอะไรเพราะว่าเราจะได้
กะว่าจะมาดูเขาโอ้โห
เราจะไปเที่ยวเย่เย่เย่
เหี้ยได้ขึ้นเขาก็หลับ
เราจะเตรียมตัวไปเที่ยวว้าวว้าวว้าว
ลงเขาก็หลับ ได้เห็นแค่ช่วงเดียวเองหน่อยเดียว
เที่ยวเราแค่แค่วันเดียวเอง เที่ยวแค่วันเดียว ฮะ ไปก็ได้ เอากระเป๋าเดินทางเลยอุ๊ย ลืมไปไม่พา
อันนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวไปสะพาน
เก็บเสื้อผ้าก่อน
สะพานแห่งแรกนะครับ สะพานหนึ่ง
เอาชุดแรกชุดที่สอง อันนี้ชุดนี้ ชุดนี้
ถ้ามีมอเตอร์ไซค์อยู่นี่สักคันนี่แจ๋วเลยเนี่ยตกค้างหลายๆวันหาขี่
เดี๋ยวไปเอากันแดดก่อน
หว่านแหหาขี่ไปเรื่อยนะหาปลา
นั่นแหละมีแค่สองอย่างเองหน้าก็สีไบรท์ได้เลย
หากับข้าว
วาง อ่ะ เอากันบ้านไปด้วย เอาโน้ตบุ๊กไปด้วย ว้ายเผลอขยำ เอ๊ะเดี๋ยว เอาไปใส่ หากแค่มีช็อตแค่วันเดียวเองไม่ต้องเอาไปหรอก แบตหมดก็เรื่องของมัน ฉันไม่สนหรอก โอ้ยหยิบไม่ได้
ดูมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับก่อนออกตัว
หยิบไม่ได้อุ้ย โอ้ย
ยิ่งเช้าๆมอเตอร์ไซค์เยอะ
หยิบไม่ได้อุ้ย หยิบไม่ได้อันนี้ได้ เอ้ย กว่าจะได้นะอาจจะก็ตายไปด้วย เอามือถือไปด้วยอาจจะก็ตายไปด้วย เสียงอะไรอ่ะ เอาการบ้านไปด้วย เท่านี้แหละ
ถนนพัฒนาการแม่สอด
เดี๋ยว ไปดีกว่า
พบพระอีกห้าสิบสี่กิโลนะครับ
ไปกัน
อุ้มผางอีกร้อยเจ็ดสิบกิโลแต่เราไม่ได้ไปหรอกเราไปแค่หน่อยเดียว
ปิดกัน เอามาคนมาขโมยเอาไปเก็บทุกอย่างเลยเนี่ย <laughs> ปิดหน้าต่างก่อน
หน้าโรงเรียนครับผม
เดี๋ยว ลืมเอาอันนี้ไปด้วย
ยกครับ ออกมาดักรถให้ละ
เอ้ยแกะแกะ
นี่ต้องอย่างนี้เห็นใจรถทางตรง
แกะแกะ เอาอันนี้ไปด้วย อึ๊บ
บางคนโบกรถมีทางตรงไม่สน
พร้อมเดินทางแล้วเย่เย่ไปไป
โบกให้หยุดเอารถไปออกก่อน
แค่ไปแค่รถยนต์เองไม่เป็นไรหรอก
ไหลไปช้าๆขยับยึกยึกอย่างเงี้ยอ่าเข้าใจ โอ้ยบ้านหลังเริ่มเลย
โอ้อุตส่าห์รอตั้งนาน มาทำอาหารเช้าก่อนไปดีกว่า วันนี้เราจะ ทำซูชิกินดีกว่า ทำซูชิกินดีกว่า
ก็ เมื่อวานอ่ะไอ
โอ้ย
ตรงที่ลานปูนทำบอดี้พาร์ทนะครับ เขากางเต็นท์อยู่แบบโอ้โหเลยอ่ะทำแบบ
เดี๋ยววางของก่อน
ไอ้นี่เลยทำโฮมทำแบบเป็นโฮมกลางหลังคาอยู่เลยนะครับ ถ้าใครบ้านอยู่ที่นี่ก็โชคดีไปนะครับตกค้างเอารถขึ้นมาจอดแล้วก็
เอาวัตถุดิบก่อน หนึ่ง
เข้าบ้าน
กุ้ง แล้วก็ทำทำนะ
ตอนนี้ปั่น ปั่นไฟหุงข้าว
ทำไปก่อนเลยนะ เอาข้าวมาวางแล้วก็เอากุ้งมา
เวิร์กจริงๆครับ ตอนนี้
อุ้ย
วิกฤตใหญ่มากๆเลยนะ ด่านเขมรก็ปิดนะครับแล้วก็ด่านแม่สอดก็ปิด
ก็ได้แล้ว แล้วก็ แตงกวา
โฉมใหม่ไฮคิวพลัส
แตงกวาดิ อืมก็ได้แล้ว เอาข้าวกับไข่ นี่ไงเหมือน เหมือนเป๊ะเลย กินกินกิน กินกินโรย กิน
ขนาดดาวไม่ล้างนะเนี่ย
โอ้โห อร่อยมาก
ยังแบบ เลยนะครับ
love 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 เลย
ติดเครื่องปั่นไฟหุงข้าว
ไปดีกว่า เก็บของก่อน ล้างจานด้วย
อย่าบอกรถกระบะยังยังติดอ่ะ
และแฟะ
แต่ว่า บางคนก็ตั้งใจมาตกค้างเพราะว่างานตอนนี้หาวิ่งยากมากครับข้างล่าง
เอาข้าวกล่องไปกินสักมื้อด้วยดีกว่า เอาน้ำไปด้วย ไปดีกว่า
บางคนนั่งอยู่เป็นเดือนอ่ะ
เจ้าคาริโนะ เราตั้งชื่อให้มันนะว่าเจ้าคาริโนะนะ
ใช่แต่
เจ้าคาริโนะตั้งใจดูแลบ้านดีๆนะ
ตีวงหน่อย
ไปดีกว่า เฮ้อ ถึงที่นี่แล้วเหรอ
เราต้องเสียบไฟนะครับ
เราจะ เลิกเผยเอาอันนี้ออกมาขอโทษ
จอดไว้ตรงนี้ก่อนนะ
เราไปกินอาหารก่อนดีกว่า เออนั่ง ไปดีกว่า
รถเริ่มมาครับ รถไม่ค่อยเท่าไหร่
เข้าไปแล้ว นั่งเองก็ได้
สวัสดีพี่มากี่วันแล้วเนี่ย ฮะเก้าวัน ผมจะเสียบตรงไหนวะเนี่ย วันเนี้ย ได้ลงไหมพี่ไม่ไม่มีวี่แวว
อืม
อ๋อ
อร่อยมากกินน้ำดีกว่า
โอเค เดี๋ยวผมหาที่เสียบไฟ ทำไม คุณไม่ไปลงของพี่วะ
โอ้ ดูมือถือดีกว่า
ซื้อของซื้อของคุณไง เฮ้ยซื้อผมเอง
เฮ้ย
มาไป
เฮ้ยเพื่อนโทรมาแล้วเพื่อนจะมาแล้ว เพื่อนจะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
รอก่อนเดี๋ยวเพื่อนมาเองเนี่ย นี่ฮาตุรุนี่ฮาตุรุฉันอยู่นี่ ว้าเธอมาแล้วเหรอใช่ใช่ ตอนเธอตอนเธอ ตอนเราถึงโรงแรมเดี๋ยวเรา
ยังด้วย
เดี๋ยวเราให้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนโฉมให้แล้วไปเดิน ไปไปกินอาหารกัน โอเคโอเค ไปกันโอเคโอเค
เมื่อวานเนี่ย
ฉันอุตส่าห์รอเธออยู่ตรงนี้นะเนี่ย
ว่า
อ๋อขอบคุณไปไปกัน
พรุ่งนี้ โอ้ยโยกมันเอหีบโยกมันเลยไม่เหลือแล้ว
นี่เหรอโรงแรมใช่ เธอเห็นว่าอะไรล่ะอ๋อเปล่า
ใช่ครับจัดมากครับ
ฉันไม่ได้อยากกวนเธอนี่นะ
โอ้ย
ว้าวสวยจัง
ทำไมไม่บอกอะแรก มีน้ำเย็นอ้าวทำไมเมมมันจะเต็มวะ
ฉันนั่งกันนะ ว้าวมีของกินเต็มเลย
นี่ครับ ได้ข้าวกินกันแล้ว
ใช่ใช่ คืนนี้จะนอนยังไงไม่เป็นไรฉันนอนโซฟาได้
แต่ข้าวที่สั่งไปยังไม่มา
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วพัดลมมีแค่หนึ่งตัวเองฉันให้เธอก็ได้ที่เนี่ยมีแอร์อันนี้สมมุตินะว่ามีแอร์นะจ๊ะ อ๋อจริงด้วย
เว้ยปลาไหลทองพวกกันเลย
ฉันนอนแอร์ก็ได้เธอนอนพัดลมได้นะ โอเคขอบคุณ
โอ้ย อืม
เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บของก่อนนะ
<laughs>
ว้าวที่นอนสวยจัง วางมือถือก่อนว้ายมือถือตก
พี่เมฆหนีนอนไปแล้ว
อ้าย มานี่แหละ โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย
พี่ดิวดูสาว เรียบร้อย
เดี๋ยว
นู่นครับสาวเช็คตู้อยู่นู่น
นี่ ว่าไง ไป เดี๋ยวเราเปลี่ยนโฉมให้มาเร็ว มาเร็วเธอหันมาทางนี้ เราเปลี่ยนโฉมให้เธอ มาเร็ว นี่จะเปลี่ยนโฉมให้เธอ อย่างแรกเราจะทำให้เธอ ฉีดน้ำหอมก่อน ว่าเธอใส่ได้ไหม ฉันต้องใส่ก็ได้เลยแค่ใส่เพื่อความเท่เฉยอ๋อก็ว่าอยู่ อันนี้เชฟสเปรย์นะสเปรย์ อันนี้ชุดนะ สวยไหม
นั่น
สวยมากเลย
มันไปแล้วพี่
สวยมากเลยเดี๋ยวฉันทำผมให้นะโอเค
ไปไหนวะ
นี่ไงสวยไหมว้าวสวยมากเลยขอบคุณนะ
ใส่เอาไว้ก่อน
ไม่เป็นไรฉันฉีดนะคะให้ตัวเองกันเอง
ใส่เอาไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปตามรถก่อน
มามาถ่ายรูปด้วยกันกันมาเร็ว
สี่คนครับซื้อของไปสองพันแปด
ว้าวสวยมาก อ่ะฉันให้ ขอบคุณ
อยู่ได้ประมาณ
เรา เราเอารูปภาพไปเก็บก่อนเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันโอเคเดี๋ยวฉันถ่ายรูปด้วยนะ
สี่วันห้าวันได้เลยนะเนี่ย
ปิ๊บปิ๊บ ว้าวสวยมากเลย อ่ะไปไปกันเถอะ
แม่สอด
ไปฉันลืมมือถือไปหนึ่งอะไรไงได้ละ อ่ะไปไป
พร้อมเดินทางกลับ รักษาไข่เท่าชีวิตพี่เมฆ
เดี๋ยวฉันโอนให้อย่างเค thank you
สองพันแปดโอ้โห เฉพาะหมูก็ ความถัง
โอ้โหร้านนี้แพงมากนะไม่เป็นไรฉันเติมเงินห้าหมื่นแล้วไปกัน
แล้วความลมจะลงบุรีนะ เก็บไปปลายพี่
เอาตัวไหนดี
ดูหม้อข้าวเลย
ตัวกลางเลยไหม เอาตัวนี้แหละ เจ้าชุดดี สวัสดีค่ะคุณชีส
หม้อข้าวต้องหุงทีสองหม้อครับ
สวัสดีจ้า โอ้ยฉันถือเก้าอี้ทำไมเนี่ย
โอ้ เมนูวันนี้ก็ต้มขาหมูครับ
ขอ หมึกช็อตหนึ่งที่ค่ะ
เอ่อต้มขาหมูใส่ฟัก
ได้ครับ
เนี่ย
เอาสองที่ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวใส่ฟักครับผม
นี่ครับ กิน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 ไม่ควรเอาหมึก หมึกช็อตสองที่
นี่หุงข้าวความหม้อข้าว
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะลูกค้า
โอเคครับพี่นก
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วตรงนั้นจะระบี
ขอบคุณนะ
เต็มถังเหลือด้วยนะ
เอ้ยโทรศัพท์มันบั๊ก
สามสองหนึ่ง
ได้ละ
แป
แป๊บนึงนะ